สวัสดีครับ ผม L จาก Channel Mr.L ครับผม คลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปตอนที่ 2 แล้วนะครับ กับการเตรียมตัวรับ patch level 130 หรือว่า patch เมืองจูโน่ครับ โดยที่เนื้อหาในคลิปของวันนี้เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของ Lifeskill อันใหม่ พร้อมทั้งออฟแมวเมืองใหม่ และออฟแมวเมืองเก่าที่ไม่เหมือนเดิมครับสำหรับ patch หน้าที่จะเข้ามาเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงในส่วนของออฟแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม โดยที่ผมเริ่มต้นเลยเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เมืองจูโน่กันก่อนครับ แน่นอนครับว่าออฟแมวเมืองระดับสูงขนาดนี้ก็คงจะมีแต่พวกพี่ๆเขาที่เล่นกันได้แหละ ทีนี้ครับผมมันทำอะไรได้มันมีอะไรเกี่ยวกับ PVP หรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นนะครับ เรามาดูราคากันก่อนดีกว่าสำหรับหินออฟแมวเมืองจูโน่ครับผม การที่จะหลอมขึ้นมาได้เนี่ย คุณจะต้องใช้ Lifeskill หลอมอยู่ที่เลเวล 13 ครับ ซึ่งที่เลเวล 13 เนี่ยครับผม ของที่จะเอามาใช้เนี่ยจะเป็นดอกไม้ 66 ดอก กับหินออฟแมวเลเวล 7 ทีนี้ครับผมออฟมันทำอะไรได้บ้างครับ เริ่มจากออฟอาวุธกันก่อนเลยสำหรับออฟอาวุธครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นออฟ PVP นั่นเลยครับ มันจะมีอยู่ 2 อันที่ไม่ใช่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Final Damage Bonus ที่เป็นค่า flat แต่จะบวกค่า flat เข้าไปเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมครับ ของทั้งเวทและกายภาพก็เรียกได้ว่าค่าตรงนี้เนี่ยทำเอามาดักโดยเฉพาะ ตรงนี้ครับผมได้พูดไปในคลิปตอนที่แล้วแล้วนะครับว่าสำหรับค่า damage bonus flat เนี่ยถ้าเกิดใครที่คิดจะเอามาเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่คิด attack เปอร์เซ็นต์จากการตีบวกของในตัวคุณอย่างพวกอาวุธอะไรพวกเนี้ยไม่คิดค่าตัวคู skill ไม่คิดค่าเจาะ ไม่คิดค่า critical damage ถึงแม้ว่า damage ตรงนี้ครับมันจะทะลุ defense ศัตรูได้แต่ด้วย damage ตั้งต้นของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเทียบกับ status attack ที่เรามีเพราะว่ามันไม่สามารถดันจาก stat ได้ ก็บอกตรงๆนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นออฟที่ค่อนข้างจะแย่มากๆ และไม่สมควรเอามาใช้ครับ ที่เหลือจะเป็นออฟ PVP ครับผมด้านล่างตรงนี้จะเป็นค่าคงที่ จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความสามารถในการ debuff ศัตรูใน PVP ครับผม ทั้งค่าเจาะแล้วก็โบนัส debuff อีกอย่างละ 2.7 หน่วยสำหรับอาวุธ 2 มือครับ ด้านบนสุดครับจะเป็นค่าคงที่เหมือนกันจะเป็น PVP damage bonus ทั้งเวทและกายภาพ 162 หน่วยคงที่ครับ แล้วก็ออฟที่พวกพี่ๆเขาน่าจะได้ใช้ในเมืองนี้เนี่ยอันที่มีสาระจะมีอยู่แค่คู่เดียวครับ PVP damage bonus เปอร์เซ็นต์ทั้งเวทและกายภาพเลเวลละ 2.7%สำหรับอาวุธ 2 มือครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสเปคสูงสุดอันใหม่ เทียบกับอันเก่าที่เป็นออฟโคโมโดเขาจะให้อยู่ที่บวก 2.4%ต่อเลเวลครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกันที่ออฟแมวเลเวลตันของพวกพี่ๆเขาเนี่ยออฟแมวเลเวล15 Awake 10 ครับ ของเดิมของเขาเนี่ยมันจะให้อยู่ที่ 72%สำหรับออฟโคโมโดสำหรับเมืองจูโน่จะกลายเป็น 81%หรือตีเป็นประมาณ 9%ต่อแถวครับ เท่าที่ผมได้ยินมาหรือว่าพอจะทราบมาเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำออฟ PVP ล้วนในอาวุธครับ ก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันครับว่าได้อีกแถวละ 9%ตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของออฟชุดกันครับผมออฟชุดเมืองจูโน่จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ออฟด้วยกันครับ ไม่เหมือนอาวุธที่มีแค่ 8 เนาะแล้วก็จะมีออฟ PVP อยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆ มันจะไม่มีออฟ stat ครับ ก็ตามความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นออฟที่ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้ว stat หลักๆจะมาจากชุด ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรที่ดีกว่าไม่มี stat เปอร์เซ็นต์ครับก็ไม่ค่อยจะน่าใช้เท่าไหร่เพราะว่า option อะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไปเบียดเบียนในส่วนของ stat จากชุดนั่นเอง และมันมีอะไรบ้างล่ะ เริ่มต้นเลยครับจะเป็นในส่วนของพวก Damage Reduction ก่อนเป็นค่าป้องกันนะ Final Damage Reduction ทั้งเวทและกายภาพ 1.8%ครับ Final Defense ทั้งเวทและกายภาพครับผม 1.8%ครับ มี Final Hit กับ Final Crit Rate ครับผม อีกอย่างละ 1.8%ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นออฟที่มาอยู่ในชุดแปลกๆ แต่คิดว่าคงจะไม่ได้ใช้กันหรอก ที่เหลือ 4 ออฟจะเป็นออฟ PVP ครับผม จะเป็นในส่วนของต้านทานหักล้างสถานะ PVP 0.9 หน่วย แล้วก็จะเป็นค่า Final PVP Damage Reduction ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งเวทและกายภาพอย่างละ 1.35%ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นออฟที่เป็นสเปคสูงสุดอีกแล้ว และอาจจะพอมีคนเล่นที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าจะทำข้อเปรียบเทียบเนี่ย ออฟเก่าที่เป็นสเปคสูงสุดอันนี้เนี่ยจะเป็นออฟเมืองโคโมโดที่ให้เลเวลละ 1.2%ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกันที่ออฟตันเหมือนกันครับผมโคโมโดเนี่ยมันจะให้อยู่แถวละ 36%รวม Awake จูโน่เนี่ยจะอยู่ที่ 40.5%รวม Awake ครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะขึ้นมาประมาณ 4.5%ตรงนี้ก็มากน้อยแค่ไหนก็ลองเอามาชั่งน้ำหนักดูกันละกันครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นส่วนของประดับที่ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดสำหรับออฟเมืองจูโน่เลยครับ ประดับเนี่ยออฟจะค่อนข้างเยอะ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 14 ออฟเลยครับผม โดยที่ออฟมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มพวก PVP debuff ทั้งหลาย จะเป็น PVP debuff bonus penetration หักล้างต้านทานครับผม ทั้ง 4 อันอยู่ตรงนี้ครบหมดเลย อย่างละ 0.9 หน่วย ที่เหลือเนี่ยจะเป็นออฟเกี่ยวกับธาตุและเป็นออฟธาตุแบบใหม่ที่ในเกมยังไม่เคยมีมาก่อนครับ จะเป็นออฟกัน damage ธาตุครับผม ทีนี้ครับมันมีธาตุอะไรบ้างครับผม มันจะมีธาตุดินน้ำลมไฟ แสง มืดไร้ธาตุ ghost แล้วก็ undead ครับก็เรียกได้ว่าแทบจะครอบคลุมทุกธาตุที่มีผู้เล่นเล่นใน WOC ขั้นสูงเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเปอร์เซ็นต์มันดูดีๆมันให้ค่อนข้างเยอะเลเวลหนึ่งให้อยู่ที่ 6.75%เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับออฟโจมตีที่เป็นออฟ damage ธาตุเนี่ยที่สเปคสูงสุดในเมืองโคโมโดแล้วเนี่ยมันจะให้แค่ 2%ซึ่งเราทำออฟกันธาตุมาเนี่ยครับผมแถวนึงเนี่ยเรียกได้ว่ามันสามารถไปกันออฟ damage ธาตุที่เลเวลเท่ากัน awake เท่ากันได้ ประมาณเกือบเกือบ4แถวเลยครับ พี่ๆหลายๆคนได้ยินตรงนี้เข้าไปแล้วครับผมอาจจะเห็นความเป็นไปได้ในการทำของค่อนข้างเยอะเลย ก็เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลมาแชร์นิดนึงก็แล้วกันครับผมอันแรกเลยก็คือในส่วนของเรื่องการทำ damage พวก damage ธาตุทั้งหลายเนี่ยครับมันไม่มีผลต่อการดูดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกออฟกันธาตุทั้งหลายนะครับมันก็จะไม่มีผลกับ damage สะท้อนเหมือนกัน มันไม่ได้ทำให้คุณสะท้อนแรงขึ้นครับ แล้วทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราทำตันเนี่ยเลเวล15 awake 10มันจะให้อยู่แถวละเท่าไหร่ ตรงนี้ครับมันจะตกอยู่ที่ 203%ต่อแถว รู้สึกว่าเลขคุ้นๆนะครับพวกพี่ๆทีนี้ครับมันจะลด damage ได้ขนาดไหนล่ะ เดี๋ยวผมจะคำนวณแบบคร่าวๆให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันครับ สมมุติว่าเราทำออฟกันธาตุอะไรสักอย่างมาเพื่อที่จะแก้ทางตัวละครสักตัวหนึ่งทำมันเนี่ยตันมาแถวหนึ่งเลย 103%จากนั้นครับใส่การ์ดบอสตามเข้าไปครับที่เป็นการ์ดบอสทอง patch ใหม่เนี่ยที่มันจะให้ค่ากันธาตุเข้าไปอีก 2 ใบรวมๆกันแล้วเนี่ยจะได้อีกประมาณ 100%เศษรวมกันกับออฟ ที่เราทำมาตันครับมันจะกลายเป็น 300%เศษครับและสมมุติว่าถ้าเกิดว่า Knight เผาฝั่งตรงข้ามครับ damage ไร้ธาตุของเขาเนี่ยอยู่ช่วงประมาณสัก 200-300%พอทีแล้วไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันไปหักของเขาให้เหลือศูนย์ damage เขาจะลดลงเท่าไหร่ สมมุติว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเผาอยู่ 400 ล้าน damage ธาตุของเขาอยู่ที่ 300%มันคิดเป็นตัวคูณเท่ากับ 4 หน่วยครับดังนั้นแล้วเนี่ย damage ของเขาเนี่ยมันจะตกมาเหลืออยู่แค่ 100 ล้านครับ เรียกได้ว่า damage เหลือแค่1ใน 4 เลยทีเดียว และทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเข้ามาใน PVP เนี่ย damage มันจะไม่หายไปขนาดนั้นครับเพราะว่า damage ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการคำนวณแบบภายนอก โดยที่ยังไม่คิดตัวคูณยกกำลัง 0.6 ใน PVP การทำงานของตัวคูณตัวนี้ครับยิ่ง damage คุณก้อนใหญ่ยิ่งโดนหักเยอะก้อนเล็กยิ่งโดนหักน้อยพอ damage ด้านนอกเบาลงเนี่ยมันก็จะโดนหักน้อยกว่า damage ที่เขาทำได้แรงตอนแรกครับอ้าวแล้วมันจะลด damage ได้ถึง1ใน4ไหมใน PVP ตอบว่าไม่ครับผมไม่ได้ damage เหลือ1ใน4แน่นอนแต่ ไปคิดตัวคูณอะไรสลาตาเอามาแล้วนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสามารถทำค่ากันธาตุเพื่อที่จะหัก damage ธาตุของอีกฝั่งหนึ่งได้หมดแล้ว damage ธาตุของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสัก 200-300%เศษๆเนี่ย damage ที่เขาทำได้ใน PVP ครับจะหายไปอย่างน้อยๆประมาณครึ่งหนึ่งครับแต่ปัญหาต่อไปก็คือมันกันได้แค่ธาตุเดียวทีนี้เนี่ยเราจะทำธาตุอะไรมากี่แถวอะไรยังไงมันค่อนข้างเปลืองเบียดออฟประดับมันต้องทำอะไรเยอะอยู่แล้วในประดับเนี่ยก็เป็นโจทย์ให้พี่ๆไปแก้กันแล้วกันครับว่าจะทำมาเพื่อแก้ทางอาชีพตัวเองแพ้ทางใน WOC ครั้งหน้ายังไงนะครับผม จบเรื่องว้าวุ่นของพวกพี่ๆเขาไปแล้วนะครับผมทีเนี้ยมาดูเรื่องน่าปวดหัวของพวกน้อนๆอย่างเราบ้างครับเพราะว่าออฟแมวใน patch นี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ออฟเมืองชั้นล่างขึ้นมาเลยตั้งแต่ออฟที่ชาวบ้านอย่างเราได้เล่นเมืองมอลล็อกเป็นเมืองแรกที่โดนนะผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ ในส่วนของเมืองมอลล็อกอาวุธมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับจะสังเกตว่าออฟเนี่ยจะเดิมมันมี6แถวเพิ่มขึ้นมาเป็น8แถวคือเพิ่มขึ้นมาอีก2อันครับ โดยออฟที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับคือออฟค่า damage โบนัส flat ที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับของทั้งเวทและกายภาพอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ครับออฟอันนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เอามากๆก็เรียกได้ว่าทำมาเพื่อดักโดยเฉพาะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะทำออฟเจาะเมืองมอลล็อกอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องเร่งมือนิดนึงนะก่อนที่ patch หน้ามาเนี่ยออฟมันเพิ่มขึ้นมันจะกดออกเป็นออฟที่เราต้องการยากขึ้นนะครับผมอาวุธมีการเปลี่ยนแปลงครับแน่นอนว่าส่วนของชุดเกราะก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับแต่เดิมเนี่ยออฟเมืองมอลล็อกเนี่ยมันจะมีอยู่6แถวแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยออฟชุดเมืองมอลล็อกไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่หรอกมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก2อันครับเป็นส่วนของ Final Damage Reduction ที่เป็นค่าแฟลตทั้งเวทและกายภาพเวลละ 1.5% ครับทีนี้ครับปัญหาหนักอกหนักใจที่สุดเลยก็คือออฟประดับเพราะออฟประดับเนี่ยน่าจะเป็นออฟเมืองมอลล็อกที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วครับ สังเกตว่าแถวมันยาวมากตอนนี้แต่เดิมครับผมออฟมอลล็อกเนี่ยมันจะมีอยู่แค่6แถวตอนนี้ออฟประดับมันจะเพิ่มขึ้นเป็น10แถวครับ โดยออฟที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก4แถวด้านล่างเนี่ยจะเป็นออฟเกี่ยวกับ debuff ทั้งหมดเลยก็คือโบนัส debuff ค่าเจาะ debuff ต้านทานสถานะ แล้วก็หักล้างสถานะครับให้ 1.5 หน่วยต่อเลเวลทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยออฟต้านทานสถานะอยู่ในเมืองมอลล็อกแบบเนี้ยเราไปทำมาใช้มันน่าจะพอได้ป่ะเอาไปกันใน PVP ได้หรือเปล่าไอ้พวกออฟกันสถานะหรือว่าโบนัสสถานะตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขึ้นชื่อว่า PVP เนี่ยเวลาเอาไปใช้ใน PVP ครับมันจะแสดงเอฟเฟกต์ออกมาได้แค่ 30% ของค่าที่มันมีเท่านั้น ทีนี้ครับผมสมมุติว่าเอามาตรฐานชาวบ้านครับเราทำออฟอันเนี้ยที่เลเวล10 Awake ออฟแมวขั้น 5 หรือ Awake 30 เนี่ยเราจะได้ค่ากันสถานะอยู่ที่ 22.5 หน่วยต่อ 1 แถวครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำสัก 3 แถวที่เป็นเลขกำลังสวยเนี่ยมันจะอยู่ที่ 67.5 หน่วย 67.5 หน่วยเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าเอาใน PVP แสดงผลแค่ 30% ครับมันจะมีเอฟเฟกต์เท่ากับค่าอะไรสถานะสักอย่างที่คุณทำมา1ใน4เนี่ยประมาณ 20.25 หน่วยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีมาเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นค่าสถานะที่เราได้ไม่ว่าจะเป็นการหรือตีอะไรก็ตามอยู่ที่ประมาณ 10% เศษๆเท่านั้นเองครับผมก็เรียกได้ว่ามันน้อยเกินไปมากๆกว่าที่จะเอาไปใช้งานนั่นแหละเรียกได้ว่าทำมาเพื่อดักเราโดยเฉพาะทำให้เราทำออฟยากขึ้นครับแต่จะเอาเงินจากในกระเป๋าไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็พูดยากครับเพราะว่าผู้เล่นระดับเราเนี่ยเราเน้นใช้ stamina ทำของอยู่แล้วเต็มที่ก็อาจจะเสียเวลาเรามากขึ้นเฉยๆครับก็บอกได้เลยว่าเพื่อนคนไหนนะครับที่มีแผนจะทำออฟ haste ในประดับตอนนี้เนี่ยเพราะเป็นอาชีพที่ต้องใช้นะครับ น่าจะต้องรีบเร่งมือทำให้เสร็จก่อน patch หน้าจะมาแล้วล่ะเพราะว่าโอกาสกดออกออฟที่คุณต้องการเนี่ยมันจะน้อยลงประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ออฟของเมืองต่อมาครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นออฟของเมืองอิสลูดในส่วนของประดับนั่นเองครับผมซึ่งจะโดนแค่ประดับอย่างเดียวส่วนอื่นไม่ได้โดนนะครับแต่แน่นอนครับว่าประดับเป็นออฟธาตุที่ ผู้เล่นระดับชั้นล่างเนี่ยทำกันเยอะที่สุดครับผมเรียกได้ว่ากระทบเต็มๆครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันจะมีธาตุอยู่7ธาตุกับขนาดอีก3ขนาดตอนนี้เนี่ยสเกลออฟมันยาวขึ้นครับมันจะเพิ่มธาตุเข้ามาอีก2ธาตุรวมเป็นสุทธิครับผมจากเดิมที่มันมีทั้งหมด10แถวกลายเป็น12แถวครับ ธาตุที่เพิ่มเข้ามา2อันนั้นจะเป็นธาตุที่เพิ่มเข้ามาตามใบธาตุที่มีในร้านขายนั่นแหละคือธาตุ undead กับธาตุมืดครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังทำออฟธาตุอยู่ตอนนี้ก็ควรที่จะทำให้เสร็จ เรียบร้อยให้ได้เลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย patch หน้ามามันก็จะกดออกยากขึ้นอีกนิดนึงนั่นเองครับผม ออฟเมืองต่อมาที่มีการเปลี่ยนแปลงครับอันนี้จะเป็นออฟของพวกชนชั้นกลางในชนชั้นสูงละจะเป็นออฟประดับของเมืองกิฟเฟนครับผมจะมีทั้งการเปลี่ยนออฟเก่าให้เข้ากับ mechanic ใหม่กับเพิ่มออฟใหม่เข้ามาด้วยครับโดยที่ออฟที่มีการเปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นส่วนของค่าต้านทานกับหักล้างสถานะผิดปกติ ที่แต่เดิมให้ 1.5% ต่อเลเวลจะกลายเป็น 1.5 หน่วยตาม mechanic ใหม่ครับ นอกจากนี้ครับจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ การโจมตีด้วย debuff ด้วยก็คือค่าเจาะ debuff กับโบนัส debuff เข้ามาอีกอย่างละ 1.5 หน่วยทำให้แต่เดิมออฟในส่วนของประดับกิฟเฟนเนี่ยที่มีอยู่ 10 แถวจะเพิ่มขึ้นเป็น 12 แถวครับเลขตรงนี้ผมไม่ได้พูดผิดหรือว่าดูผิดอะไรนะครับ 1.5 หน่วยตรงนี้เนี่ยเท่ากับออฟมอร็อกที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลย ก็เรียกได้ว่าทำมาเพื่อดักของคุณโดยเฉพาะเลยครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะทำพวกออฟ final hit อะไรต่างๆที่อยู่ในประดับเมืองกิฟเฟนเนี่ยแล้วก็แน่นอนครับว่า ค่าแค่นี้เนี่ยมันเอาไปใช้งานจริงนี่ค่อนข้างยากตามตัวอย่างที่ผมคำนวณให้เพื่อนๆดูไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกพี่ๆคนไหนครับกำลังทำออฟอะไรสักอย่างในประดับเมืองกิฟเฟนอยู่ผมมองว่าสมควรที่จะเร่งมือให้เสร็จก่อนที่จะสิ้นเดือน patch ใหม่เข้านะครับผม สำหรับออฟเมืองต่อมาที่โดนปรับครับจะเป็นออฟเมืองกาเชมครับที่โดนกันครบเลยทั้งอาวุธชุดและก็เครื่องประดับครับผม ออฟการ์ดนี่เรียกได้ว่ามันเป็นประตูด่านแรกเลยสำหรับผู้เล่นที่ต้องการที่จะเป็นชนชั้นสูง เพราะว่ามันจะเป็นออฟ PVP ออฟที่ถูกที่สุดในเกมที่ทำได้ครับและแน่นอนครับว่ามีผู้เล่นหลายๆ คนเลยที่ทำออฟเมืองกาสเฮมครับผมเป็นบ่อเงินบ่อทองของเกมเลยล่ะถ้าเกิดว่าเขารู้แบบนี้ครับแน่นอนครับว่า patch ใหม่เข้าเขาก็เตรียมขุดบ่อดัก ให้คุณจ่ายเงินเขาเพิ่มขึ้นไว้เดียนที่เรียบร้อยแล้วครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มาดูออฟในส่วนของการ์ดเทมเริ่มจากอาวุธกันก่อนเลยครับแต่เดิมนะครับออฟอาวุธในการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่ 10 แถว แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีออฟเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 2 แถวครับซึ่งเป็นออฟขยะด้วยครับผมจะเป็น 2 อันล่างนี่ครับ ในส่วนของค่า Final Damage Bonus ที่เป็นค่าแฟลตบวกเพิ่มเติมเข้าไปเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทั้งเวทและกายภาพ ใครที่กำลังทำออฟ PVP ในอาวุธหรือกำลังทำออฟ stat เปอร์เซ็นต์ในอาวุธอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิด patch หน้ามาเนี่ยมันก็จะทำยากขึ้นนะครับผมก็ลองมาชั่งน้ำหนักดูแล้วกันครับว่าจะโถมไปทำให้มันเสร็จก่อนใน patch นี้เลยไหมนะครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นส่วนของออฟชุดครับผมเช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับอาวุธแต่เดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ 10 แถวจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 แถวจะเป็นในส่วนของค่า Final Damage Reduction ที่เป็นค่าแฟตของทั้งเวทและกายภาพครับอย่างละ 3.5%ต่อเวลก็เรียกได้ว่าทำมาดักเหมือนกันครับสำหรับคนที่ต้องการทำ off stat เปอร์เซ็นต์หรือ off PVP Reduction ในชุดนะครับ และแน่นอนครับว่าประดับก็เป็นอะไรที่หนีไม่พ้นเช่นเดียวกันครับผม สำหรับส่วนของประดับครับมันจะมีการแก้ไขออฟ2ออฟแล้วก็เพิ่มเติมออฟเข้ามา2ออฟครับทำให้แต่เดิมที่มันมีอยู่ 10 ออฟเนี่ยจะเพิ่มเติมขึ้นเป็น 12 ออฟเช่นเดียวกันครับ โดยที่ออฟที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับผมจะเป็นในส่วนของค่า PVP ต้านทานหักล้างสถานะ แต่เดิมที่เป็น 0.7%ตอนนี้จะกลายเป็น 0.7 หน่วยตาม mechanic ใหม่ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของทางฝั่งโจมตีด้วย debuff นะครับก็คือค่าเจาะกับโบนัส debuff อีก 0.7 หน่วยเป็นค่าแฝงเข้ามาครับ ก็จะทำให้ออฟประดับเนี่ยทำยากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ออฟเมืองต่อมาที่โดนครับจะเป็นในส่วนของออฟประดับเมืองโคโมโดครับ ปกติออฟที่ตรงจุดนี้เนี่ยมันครองแชมป์ออฟแถวเยอะที่สุดในเกมอยู่ที่ 15 แถวครับ แล้วก็มันมีออฟธาตุอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าออฟธาตุเมืองอิสลูดได้เพิ่มออฟธาตุเมืองโคโมโดก็ต้องได้เพิ่มครับผม แต่เดิมครับออฟทั้งหมดตรงนี้ 15 แถวจะเพิ่มเติมธาตุเข้ามาอีก 2 ธาตุกลายเป็น 17 แถวครับ โดยธาตุที่เพิ่มเข้ามานั้น ก็จะเป็นธาตุใหม่ที่เหมือนกับอิสลูดก็คือ Undead กับธาตุมืดครับ เยอะโคตรๆเลยครับผมด้วยความที่ในส่วนของออฟธาตุโคโมโดตรงนี้มันเป็นออฟธาตุที่แรงที่สุดในเกม ใครที่กำลังทำอยู่และใกล้ๆเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะต้องรีบทำให้เสร็จนิดนึง น่าจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ก่อนที่ patch หน้าจะมาได้นิดหน่อยครับ ออฟอีกเมืองหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือออฟเมืองอัมบาร่าครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ในส่วนของออฟชุดเท่านั้นครับ สำหรับเมืองนี้เนี่ยไม่มีการเพิ่มหรือว่าลดออฟใดๆแต่เป็นการแก้ออฟเดิมของมันเนี่ยให้ตรงตาม mechanic ใหม่ของเกมครับเขาจะมีในส่วนของออฟค่าต้านทานสถานะ PVP ทั้งต้านทานและหักล้างที่เป็น 0.8% ใน patch เรา patch หน้าครับมันจะเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นตัวค่าคงที่อยู่ที่ 0.8 หน่วยแทนครับ นอกจากออฟแมวของเมืองต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ระบบการย้ายออฟแมวเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันครับผม สำหรับระบบย้ายออฟแมวแบบใหม่ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายทีละเมืองแล้วเราสามารถย้ายข้ามเมืองไปยังเมืองปลายทางได้เลยยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมมีออฟ haste level 6ของเมืองมอลล็อกอยู่ ผมสามารถย้ายไปเป็นออฟโคโมโดเลเวล1ได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการย้ายเนี่ยค่าใช้จ่ายจะไม่เหมือนเดิมละมันจะใช้เป็นในส่วนของออฟเมืองนากาเนี่ยแหละผสมกับออฟเมืองปลายทางที่เราต้องการจะย้ายไปครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูมาคร่าวๆตอนนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าการย้ายข้ามเมืองไปทีเดียวหลายๆเมืองอ่ะมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการย้ายถูกกว่าการที่คุณขยับไปทีละเมือง แต่การย้ายแบบนี้ครับมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถรักษาเลเวลของออฟเอาไว้ได้ เพราะว่ายิ่งออฟเมืองขั้นสูงเนาะการที่จะดันเลเวลขึ้นมาให้ได้เนี่ยหินในการใช้ดันเวลมันก็มีทุนที่สูงตามขึ้นไปด้วยครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับเท่าที่เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยต่อให้ราคาที่ย้ายไปแค่เมืองเดียวเนี่ยครับผมดูแล้วเนี่ยเหมือนกับราคามันจะถูกลงนะถ้าเกิดว่ามีใครทำตารางออกมาแล้วทีหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลตรงนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับอาจจะแปะเอาไว้ใต้คลิป ถ้าเกิดว่าผมเจอก่อนที่ผมตัดคลิปเสร็จ หรือถ้าเกิดว่าผมเจอทีหลังเนี่ยก็ลองตามในเพจผมดูแล้วกันครับ ถ้าผมได้อะไรมาผมจะแปะเอาไว้ใน Facebook ของเพจ Mr.L ไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเรามาเช็คในส่วนของ Lifeskill กันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากอันที่เพื่อนๆน่าจะอยากเห็นกันที่สุดก็คือส่วนของการหลอมก่อนเลยครับหลอมเลเวล13เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แถวไล่จากตรงนี้เป็นต้นไปครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับมันจะมีหินอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งเข้ามาแล้ว จะเป็นประดับอัพตั้งแต่ 61 ถึง 75 อาวุธจะเป็น 241 ถึง 300 ครับ แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยจะเป็น 121 ถึง 150 ซึ่งการหลอมของพวกนี้ครับจะใช้ปลาทั้งหมด 8 ตัวกับหินอัปเกรด 18 อัน ต่อมาครับจะเป็นส่วนของหินออฟแมวครับผมที่ตอนแรกต้นคลิปผมเปิดให้เพื่อนๆดูไปแล้วครับอ่ะก็จะมีออฟแมวอาวุธชุดเกราะประดับ ซึ่งก็จะใช้ต้นไม้ 66 ต้นกับออฟแมวเลเวล7นะครับผมต้นไม้เนี่ยมันอาจจะเท่ากันกับออฟ เมืองโคโมโด แต่หินออฟแมวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็ผมมองว่าราคามันน่าจะดีดขึ้นมาระดับหนึ่งเลยละครับ ที่เหลืออีก 3 อันตรงนี้เนี่ยจะเป็นของที่ใช้อัพขั้นของขาวนะครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของทำอาหารกันบ้างครับ มันจะมีอาหารเพิ่มเติมเป็นเลเวล13 เข้ามาเหมือนกันอีก 6 อย่าง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพวกอาหารธาตุอาหารเผ่าคล้ายๆของเดิมครับ อันแรกเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นทำให้เราโจมตีและรับ damage เบาลง 8%ทั้งหมดทุกอันเลยนะ อันนี้จะเป็นของธาตุ Ghost ก่อนครับ อันนี้จะเป็นเผ่า Angel ครับผม หรือว่าเผ่าเทวดาครับ อันนี้ครับจะเป็นเผ่าไร้รูปร่างครับผม อันนี้จะเป็นธาตุแสง อันนี้ธาตุมืด แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นมอนไร้ธาตุครับ ก็จะมีอยู่ 6 อย่างในกันคล้ายๆกับ patch เก่าไม่ค่อยมีอะไรต่างกันเท่าไหร่ครับผม ต่อมาครับเรามาดูพวกทั่วๆไปกันบ้างครับ เริ่มจากเก็บดอกไม้ก่อนเลยแล้วกัน มันจะมีดอกไม้เพิ่มเข้ามาอีก 6 อันด้วยกันครับผม โดยที่ มันจะมีอันที่เป็นทำอาหารอยู่ 3 อันนี้ 1 2 3อ่ะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเอาไว้ทำออฟแมวนะครับ อันนี้เป็นออฟแมวอันแรกน่าจะเป็นออฟประดับ อันนี้ออฟชุดเกราะครับ แล้วก็จะเป็นออฟอาวุธนะครับ ต่อมาจะเป็นขุดแร่ครับผม ขุดแร่เลเวล13 ได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับ มันจะมีแค่ 2 อย่างครับ จะเป็นหินออฟแมวเลเวล7กับหินอัปเกรดเลเวล6หน้าตาแบบนี้ครับ แต่เป็นหินอัปเกรดนะครับผมหน้าตามันจะเปลี่ยนไปจากของเก่าแล้วเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับตกปลา มันจะมีปลาเพิ่มเข้ามาอีก 6 ตัวด้วยกันครับผม ซึ่งก็จะมีปลาทำอาหาร 3 ปลาอัปเกรด 3 อันนี้จะเป็นปลาที่ใช้อัพประดับครับ อันนี้จะเป็นปลาอัพอาวุธ แล้วก็ตัวนี้ เป็นปลาอัพชุดครับ ที่เหลืออีก 3 อันตรงนี้เนี่ยจะเป็นปลาที่เอาไว้ใช้ทำอาหารใน patch หน้าครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับในส่วนของออฟเมลแล้วก็ Lifeskill ของ patch 130 ครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของของทองใน patch หน้า พร้อมกับพวก rate ตู้กาชาอะไรต่างๆ ทั้งหลายครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดคลิปจากช่องผมนะครับ ก็รบกวนกดติดตามช anel ของ Mr.L ไว้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนสุดท้ายตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ